ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไลฟ์สด ขอต้อนรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ สองร้อย ท่านด้วยนะคุมะ หัวข้อที่จะพูดในวันนี้คือ พูดอย่างไรให้คนฟังคุมะ คลิปนี้ไม่ได้สาระความรู้นะคุมะ เป็นปัญหาส่วนตัวของมายุล้วนๆ เรื่องนี้ไม่เหมาะกับคนที่พูดเก่งอยู่แล้วนะคุมะ จากคลิปมายุปิดคลิปทำไมคุมะ หนึ่งในเหตุผลหลักที่มายุปิดคลิปเลยคือ มายุเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องคุมะ เพราะว่ามายุเป็นคนพูดเร็ว กว่าท่านผู้ชมฟังไม่ทัน ฟังไม่รู้เรื่อง ว่ามายุกำลังพูดอะไรอยู่ มายุเลยใส่ซับไตเติลเข้ามาในคลิปคุมะ บางครั้งมายุก็พูดคำศัพท์เฉพาะ คิดอยู่ว่าควรอธิบายดีไหม บางคนที่เขารู้อยู่แล้วมาฟังมายุพูดซ้ำ กลัวท่านผู้ชมจะเบื่อคุมะ เลยใส่เป็นเชิงอรรถไว้ด้านบน ถ้าใส่ไว้ใต้ description ก็กลัวจะไม่อ่านกันคุมะ ท่านผู้ชมเวลาที่เห็นตัวหนังสือวิ่งอยู่ด้านบน นอกจากจะเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมแล้ว บางทีมายุก็แอบบ่นกับตัวเองเหมือนกันคุมะ จะใส่คำอธิบายเพิ่มเติมมาทำไม อ่านไม่ทัน มายุก็ใส่ให้คลิปมีความรู้ไปงั้นแหละคุมะ ท่านผู้ชมจะกดหยุดอ่านหรือไม่ก็แล้วแต่เลยคุมะ บางทีมายุก็ลืมใส่คำอธิบายไปคุมะ คิดว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้วเลยใช้คำศัพท์ย่อ ตอนนี้มายุยังไม่รู้ว่าฐานคนดูของมายุคือใคร ก็อยากจะพูดให้ทุกคนเข้าใจกันง่ายๆคุมะ มายุยืนอยู่เฉยๆ ปากขยับบ้างไม่ขยับบ้าง กลัวท่านผู้ชมจะเบื่อคุมะ มายุเลยไปหาภาพประกอบมาเยอะๆ แต่ความเยอะของมายุ บางคนเขาก็ไม่ชอบคุมะ เดี๋ยวภาพขึ้นมาทางซ้ายทีขวาทีตลอดทั้งคลิป ภาพเยอะขนาดเนี้ยไม่ไปเปิดสไลด์โชว์ไปเลยล่ะ ทำไมมายุชอบใช้ภาพประกอบทั้งๆที่มีโมเดล ปัญหาคือมายุไม่สามารถที่จะพูดติดต่อกันโดยลิ้นไม่พันได้คุมะ มายุเป็นคนพูดเร็วคุมะ พูดสองสามประโยคก็สะดุด เสียเวลาอัดคลิปหลายรอบเกิน เลยต้องตัดปัญหาพูดเป็นประโยคประโยคแทนคุมะ มายุก็อยากถ่ายคลิป take เดียวจบเหมือนกันนะคุมะ ตอนนี้มายุเลยไม่สามารถที่จะ sync ภาพกับเสียง เวลาอัดคลิปให้ปากกับคำพูดตรงกันได้คุมะ ถ้ามายุตัดคลิปเฉพาะส่วนมา หน้ามายุก็จะออกมาเบี้ยวๆ เลยต้องแก้ปัญหา เอาคลิปที่อัดไว้แล้ว หรือที่เป็นภาพประกอบแทนคุมะ ปัญหาด้านเสียงคุมะ ตอนนี้มายุใช้เครื่องแปลงเสียงของดรอากาสะ เสียงที่ท่านผู้ชมได้ยิน ไม่ใช่เสียงจริงของมายุนะคุมะ มายุไม่ได้จะปิดบังเสียงนะคุมะ เวลาที่มายุพูด มายุคุมเสียงของตัวเองไม่อยู่ เดี๋ยวพูดเสียงสองสามสี่ แล้วกลับมาเสียงสองไม่ได้คุมะ พอมายุตัดคลิปเสร็จ แล้วมาฟังเสียงตัวเอง เหมือนมีคนพูดอยู่ในคลิปประมาณสิบกว่าคนได้คุมะ มายุเลยใช้เครื่องแปลงเสียงให้ตอบเสียงสองสามสี่ให้อยู่ในเสียงโทนเดียวกันคุมะ เพื่อไม่ให้เสียงโดดหนีไปจากเดิมมากนัก ไมค์ที่ใช้อัดเป็นไมค์ราคากลางๆคุมะ ก็จะมีเสียงลมเข้ามาบ้าง มายุเลยใส่เสียงเพลงเข้ามาในคลิป เพื่อปิดเสียงลมคุมะ อาการกลัวไมค์เขินกล้อง อาการแบบนี้มันก็เป็นกันทุกคนแหละคุมะ ถ้าไม่ทำวันนี้ก็ไม่รู้จะทำวันไหนแล้วคุมะ พอทำไปเรื่อยๆจนคลิปเราดี ค่อยแอบไปลบคลิปเก่าๆก็ได้นะคุมะ ไหนๆก็ฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะคุมะ มายุจะมาแชร์ประสบการณ์ เป็นคนพูดไม่เก่ง หาเรื่องชวนคุยไม่ได้ ถ้าอยู่กับคนสนิทหรือคนรู้จักคุยได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรคุมะ แต่เวลาที่เราเจอคนที่ไม่สนิท เจอเพื่อนต่างกลุ่มต่างแผนก คนรู้จักที่ไม่เจอกันนาน ไม่รู้จะพูดอะไรดีคุมะ เทคนิคของมายุเลยคือ อย่าอยู่ในวงสนทนาเกินสามนาทีคุมะ อยู่นานกว่านี้เราจะเป็นอากาศในกลุ่ม หรือเรียกว่า dead air คุมะ ปลีกตัวออกมาเลยคุมะ จะเข้าห้องน้ำหยิบของขอตัวไปนอน เขาไม่ว่าเราหรอกว่าเราหยิ่งคุมะ เพราะเราเองก็ไม่สนิทกับฝั่งนั้น อย่าไปเกรงใจเลยคุมะ แล้วจะคุยเรื่องอะไรกันดีล่ะคุมะ คุยเรื่องไปฉีดชิโนแวคมาหรือยัง ก็คุยไม่ได้ใช่ไหมคุมะ ดูว่าคู่สนทนาถืออะไรมาหรือเปล่า ถ้าเขาถือกาแฟเซเว่นมา ลองถามเขาว่าใช่กาแฟที่ซื้อจากเซเว่นไหม คนถามก็จะงงๆนิดหน่อย ก็ถืออยู่ไม่เห็นหรือไง แล้วก็ตอบบทสนทนาต่อเลย พอดีมายุอยากจะได้ใบเสร็จไปเป็นส่วนลดซื้อกาแฟช่วงบ่ายนะคุมะ มายุก็ขอใบเสร็จไปงั้นแหละคุมะ ไม่ได้จะไปซื้อกาแฟทานจริง หาเรื่องชวนคุยคุมะ เราก็ชวนคุยเรื่องกาแฟเซเว่นคุมะ ถามว่าเคยไปซื้อช่วงเวลาอื่นไหม บาริสต้าคนไหนชงอร่อย หรือเขาถือแก้วสตาร์บัคมา ลองถามว่าช่วงนี้มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งไหม เมนูแนะนำช่วงนี้มีอะไร ถ้าคู่สนทนาเดินมาตัวเปล่า ถามว่าสบายดีไหม กินข้าวหรือยัง คำถามคลาสสิกเลิกถามไม่ได้เลยคุมะ นี่มันยุคสองศูนย์สองหนึ่งแล้วคุมะ เราควรจะถามว่ารู้จักคริปโตม่วนไหมคุมะ ทำไมมายุถึงพูดเรื่องนี้ นี่มันเป็นยุคของคริปโตเคอเรนซีคุมะ เป็นยุคที่เปลี่ยนจากคนธรรมดาให้กลายมาเป็นเศรษฐีพันล้านได้เพียงข้ามคืนคุมะ ตอนนี้นายทุนใหญ่ผูกขาดตลาดไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ คนธรรมดาอย่างเราไม่มีทางเข้าถึงได้อยู่แล้วคุมะ แต่ถ้าเข้ามาในวงการนี้ใครๆก็เป็นได้คุมะ ต่อให้ไม่รู้จักหรือรู้จักก็สามารถเป็นบทสนทนาต่อไปได้คุมะ ให้ความรู้เกี่ยวกับบิตคอยน์ อีเธเรียม บล็อกเชน หรือหลอกถามว่าช่วงนี้ควรลงทุนเหรียญตัวไหนดี ถ้าเรื่องที่มายุพูดยากไป เอาเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างวันนี้วัยรุ่นลุงพลทำอะไร หรือเรื่องข่าวสารบ้านเมืองมาพูด ถ้าเป็นสัปดาห์ก่อน ผลประกวดนางงาม เราชนะที่เขาแจกมาใช่หมดหรือยังคุมะ หรือจะไปตามเพจดังๆ ที่มีมุกตลกๆ มายุแนะนำให้ไปอ่านคอมเมนต์ฮากว่าตัวเพจอีกคุมะ มุกไหนใช้ได้ก็จดมาใช้เลยคุมะ มายุต้องลงไปฝากเช็คที่ธนาคารทุกวัน เลยค่อนข้างสนิทกับพี่ๆเทลเลอร์ มีอยู่วันหนึ่งลูกค้าเคาน์เตอร์ข้างๆบ่นว่าวันนี้จะออกมาเสริมสวยสักหน่อย แต่ลืมไปวันนี้วันพุธร้านปิด พอลูกค้าเคาน์เตอร์ข้างๆทำธุรกรรมเสร็จ ก็เดินออกไป มายุก็ยืนอยู่ เลยพูดกับพี่เทลเลอร์ว่าวันพุธเขาห้ามตัดผม ส่วนวันพฤหัสเขาห้ามสระผม จังหวะนั้นพี่เทลเลอร์ก็ทำธุรกรรมของมายุเสร็จพอดีคุมะ มายุพูดเสร็จเลยเดินหนีเลยคุมะ ไม่ต้องไปเฉลยมุกนี้เก็บไปก่อนคุมะ พรุ่งนี้เราจะได้หาเรื่องคุยกันต่อได้ พอวันรุ่งขึ้นค่อยกลับมาถามว่าเข้าใจมุกไหมคุมะ ว่าทำไมวันพฤหัสถึงห้ามสระผมคุมะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาเรื่องของมายุไปปรับใช้กันดูนะคุมะ มายุเองก็เป็นคนหนึ่งที่พูดไม่เก่งคุมะ หาอ่านตามกระทู้พันทิปก็แล้ว ซื้อหนังสือมาอ่านก็แล้ว ทฤษฎีพวกนี้โยนทิ้งไปได้เลยคุมะ ถ้าอยากจะพูดเก่งๆก็ต้องฝึกเอาสถานเดียวคุมะ มายุเป็นคนชอบพูดเร็วแถมยังพูดติดอ่างอีกมายุก็เอาจุดที่ติดอ่างมาเป็นเรื่องตลกคุมะบางทีมายุก็แกล้งติดอ่างเพื่อที่จะได้คิดว่าจะคุยอะไรต่อดีคุมะ แต่พอเวลาตัวเองมาพูดอัดคลิปจะพูดติดอ่างแบบทุกทีก็ไม่ได้ใช่ไหมคุมะ ก่อนจากกันไปมีจดหมายจากทางบ้านส่งมาคุมะจากคุณคุมาซากิมายุเขียนว่าถ้าพูดแบบนี้ไปเอาสิริมาพูดแทนไม่ดีกว่าแล้วคุมะคุณมายุคุณยอดมาก คิดได้ยังไงเนี่ยมายุก็ไม่ต้องพูดเองแล้วให้สิริมาพูดก็ได้นี่คุมะ เดี๋ยวมายุไปตามสิริแป๊บนะคุมะ ลิลี่
สวัสดีฉันชื่อสิริเป็น Witcher ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ถ้ามายุเอาสิริมาพูดมายุก็ไม่ต้องพูดเองแล้วใช่ไหมคุมะจากนี้ไปก็ขอฝากช่องนี้ไว้กับสิริด้วยนะคุมะ มายุขอตัวลาไปก่อนไซโยนาระคุมะ